สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ เขาเป็นใคร เรามา ดู สถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ใช่ตัวคุณไหม พระกฤษณะ สมถะ คุณอยู่แบบสมถะเรียบง่าย คุณรักสงบ แต่ตอนนี้รู้สึกมีภาระหน้าที่ที่ทุ รักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ที่หนัก รับผิดชอบ มากมายหลายเรื่องหลายอย่าง แต่คุณ ก็มีความสุข อยู่แบบสมถะมองโลกในแง่ดี พระแม่ธรณี คุณมีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทน มีความเข้าใจชีวิต มีความละเอียดละเมียดละไมการใช้ชีวิต แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ชอบค้นคว้าเรียนรู้ศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมอดทน มุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วต้องได้ ต้องสำเร็จ บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ได้ พระพรหมฤาษี ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือถึงจะขรุขระบ้าง ก็จะสำเร็จมีคนช่วยเหลือได้ การเดินทางไกล การศึกษา ความสำเร็จ พวกคุณหนักแน่นเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ ทุกคนพึ่งพาอาศัยคุณได้ คุณเป็นคนที่ชอบห่วงใยคนอื่น ห่วงใย เอาใจใส่ ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ชอบการทำร้ายกันด้วยคำพูด คุณชอบคนพูดจา พูดเพราะ พูดดี พูดสุภาพ ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ แล้วคุณ สมถะ ความพอเพียง หนักแน่นเด็ดเดี่ยว แล้วหน้าที่การงานคุณ คุณมีความอดทน จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ หรือคุณทำงานอะไรแล้วคุณก็จะอดทนอยู่ได้ทน อดทน ทำงานที่ละเอียด ที่มีกฎเกณฑ์เงื่อนไข มีกฎต่างๆมากมายได้ หนักแน่นเด็ดเดี่ยว หรือคุณทำงานแบบเฉพาะด้าน เฉพาะตัว ด้วยความสามารถของคุณ แล้วคุณก็มีความอดทน มีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือหน้าที่การงานเพื่อนคนรอบข้าง ด้วยตัวคุณเองมีความอบอ้อมอารี ว่าคุณรักษา มิตรภาพที่ดีและความอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือของคุณ ไว้ยิ่งจะส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตการงานคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้รวดเร็ว คุณมีความอบอ้อมอารี ถึงว่ามีอุปสรรคขรุขระคุณก็ได้รับการช่วยเหลือ และการเงินคุณ คุณใจดี มีเงินมาหมุนเวียนมาคุณก็ใจดีชอบช่วยเหลือ บางครั้งคุณช่วยเหลือจนตัวคุณเองเดือดร้อนช่วยเหลือเพื่อนคนรอบข้างญาติพี่น้อง แต่คุณยิ่งช่วยยิ่งส่งเสริมให้ชีวิตการเงินคุณเจริญรุ่งเรืองแต่คุณก็ช่วยเหลือด้วยพอเหมาะพอดีไม่ทำให้คุณเดือดร้อน คุณรู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักว่าเงินหามายากเหน็ดเหนื่อยอดทนและยิ่งอนาคต เมื่อคุณมีอายุหรือคุณตอนนี้คุณมีอายุแล้วช่วงมีอายุ คุณจะมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เนี่ยมีความเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง การเงินคุณจะหมดไประวังคำพูดคนที่พูดจาพูดเพราะพูดดี มีเหตุผลคุณต้องระวังเพราะคุณชอบคนพูดเพราะพูดดีมีเหตุผลมาชวนลงทุนหรือการหยิบยืมค่ะคุณต้องรอบคอบ กับคำพูดคุณจะหมดเงินไปกับคำพูดของคน ไม่ว่าสถานการณ์ใดคุณไปในทางที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จสมหวังหนักแน่นเด็ดเดี่ยวความรักคุณ ความรัก คุณเหมือนคุณชอบคนที่มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่อะไรมีความคิดทัศนคติที่เข้ากับคุณได้ ความจริงจังจริงใจแล้วคุณเคยผิดหวังมาก่อน คุณมีความรักอยู่ในใจในตอนนี้ความรักอยู่ในใจหรือบางคนบางท่านคุณความรักต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันความรักต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินต้องพร้อมหรือคุณใช้เวลา พบ ปรับความเข้าใจพูดคุยใช้ชีวิตและเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอให้มั่นใจก่อนคุณถึงจะแต่งงาน มีคนรัก ความรักต้องมั่นคง ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันได้ มีอนาคตที่มั่นคงมองเห็นอนาคตที่ดีในเรื่องความรัก พระพรหมฤาษีก็สำเร็จสมหวัง ที่คุณคิดหรือคนรักที่เหมาะกับคุณต้องเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่หรือไม่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณหรือมีอายุมากกว่าคุณจะดี จะเป็นคู่ ที่ดีคู่ที่เหมาะสม สถานการณ์ชีวิตคุณเรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไรอีกไพ่ออราเคิล บอกด้วยค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ กุหลาบ กุหลาบดาบ ความชัดเจนหรือคุณต้องการความชัดเจนได้ความชัดเจนความจริงการเปิดเผย เกียรติยศชื่อเสียงการปกป้องความมุ่งมั่นมั่นคง ความชัดเจน จากน้อยไปหามากค่อยๆเติบโตขยับขยาย การเรียนรู้ก้าวข้ามอุปสรรคการเตรียมตัวเตรียมสำหรับที่จะเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆค่อยเป็นค่อยไปนะความรักที่ดีเข้ามา เรียนรู้ความมั่นคง เก่าๆเรื่องเก่าคุณชอบคิดเรื่องเก่าๆความคิดซ้ำๆย้ำคิดในเรื่องความรักในเหตุการณ์เก่าๆแล้วมาปรับปรุงตัวคุณเองค่อยเป็นค่อยไปเริ่มต้นใหม่โอกาสความรักที่มั่นคงได้สำรับเสน่ห์ ไม่พอ ขาดความมั่นใจหรือความวิตกกังวลในตัวคุณเอง ความหงุดหงิดความวิตกกังวล แต่ก็จะเปลี่ยนไปได้ค่อยเป็นค่อยไปตัวคุณแล้วความคิดที่ชัดเจนและความจริงก็ปรากฏการเปิดเผย การปกป้องตัวคุณเองมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า ได้ความสมหวัง ต้องมั่นใจ ใคร จะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใส ให้คุณ เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองไม่สนใจใคร รักแต่ตัวเองแต่ตอนนี้เขากำลังพูดกับตัวเขา และเขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ ชนะมาร เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจเอาคุณธรรมนำทาง ไม่ไว้ใจ คอยหวงคอยหวงห่วงคุณ คุณรู้จักเป็นคู่เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นสามีภรรยาเนี่ยคอยเฝ้าติดตามชีวิตคุณอยู่ตอนนี้ ยื้อทุกคนไกลคนห่างคนหนึ่งเสียใจคนหนึ่งต้องไปต้องไกลต้องห่าง แล้วเขาก็จะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณทีเดียวไม่พอคิดถึงคุณมากอยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลานะ ต้องการอยากอยู่ใกล้คุณ หรือเป็นคนที่เพิ่งคบ รักเริ่มต้นคบเขาอยากอยู่ใกล้คุณไม่อยากไปไหน อยู่ใกล้คุณแล้วเขาเป็นใครคุกคาม วิตกกังวล แล้วคนที่ทำให้คุณวุ่นวายใจวิตกกังวลเพราะเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ ต้องชอบให้คนอื่นตามใจ เชื่อมั่นในตัวเองเอาแต่ใจตัวเองไม่สนใจใคร เริ่มต้นใหม่ บางคนบางท่านเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าถูกใจเขาจะเอาคุณธรรมนำทางเริ่มต้น คนเก่าของคุณอยากเริ่มต้นใหม่หรือไม่เขาชีวิตเขาตัวเขาเคยผิดหวังเคยเสียใจกับอุปสรรคปัญหาเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ระยะทางอยู่ไกลอยู่ห่างแล้วไม่ไว้ใจคอยห่วงคอยหึงหวงห่วงคุณแล้วคุณกับเขาแตกต่างกัน ระยะทางเข้ามาขวางกันระหว่างคุณกับเขาไกลกันห่างกันด้วยความแตกต่างกัน แต่เขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้ชีวิตคุณ อยู่ไกลอยู่ห่างความแตกต่าง สัมผัสที่เขิน เริ่มต้นรักเริ่มต้นคบ ยังรู้สึกเขินๆแล้วอยู่ใกล้ แล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรง การเริ่มคนใหม่เพิ่งคบเพิ่งรู้จัก เริ่มต้นรัก รู้สึกดีๆต่อกัน บางคนบางท่านก็เป็นคนที่เก่าคนที่ เดินจากคุณไปคนหนึ่งไม่คุณก็เขาเสียใจแล้วคนหนึ่งต้องไปแล้วเขาคิดถึงอดีต ที่คุณเคยคบกันเคยรู้จักกัน เคยคิดถึงอดีตที่อยู่ใกล้แล้วมีความรู้สึกที่ดีหัวใจเต้นแรง แล้วเขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ เขาเป็นใคร รักเธอที่เป็นเธอเขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ รักคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ใดเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ รักที่เป็นตัวของตัวคุณอยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา ตอนนี้รู้สึกเขาวิตกกังวลเสน่ห์แรงต้องมีคนมาคุม คอยคุมเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รัก เขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้กับคุณ ปรับตัวเข้าหาคุณ อยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาเริ่มต้นใหม่ เขากำลังคุยกับตัวเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไปแล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เรามาดูความรู้สึกเขาจะทำอย่างไรกับคุณคิดอย่างไรอีก ข้อมูลเชิงลึกกำลังหาข้อมูลว่าจะทำอย่างไร หาข้อมูลจะเข้ามา ทำอย่างไร เริ่มต้นอย่างไร แล้วเขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้กับคุณ เขาหาข้อมูลอยู่อีก2ใบ การเสริมอำนาจ หาข้อมูล หาคนช่วยเหลือ ยอมแพ้ กำลังคิดอยู่ตอนนี้ นี่ก็ยอมแพ้แล้วหาข้อมูล แล้ว ความเอื้ออาทร ต้องการความเอื้ออาทร ความช่วยเหลือ ว่าจะทำอย่างไร แล้วเขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้กับคุณ แต่เขากำลังหาข้อมูล ข้อมูลเชิงลึก ก็รู้สึกท้อ การมีคนช่วยเหลือ อันนี้บอกว่า เสริมอำนาจช่วยเหลือเขาว่าจะทำอย่างไร จะเข้ามาหาคุณอย่างไร เริ่มต้นอย่างไร ว่าจะทำอย่างไร จะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาก็กำลังคิดคุยกับตัวเขา เรามาดูสถานการณ์ ตัวเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ คนที่จะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใส ให้กับคุณ พระทักษะ แต่ดูเขามีภาระที่หนักหน่วง ต้องรับผิดชอบมากมาย หลายอย่างอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือให้สมหวัง ภาระที่เขาแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่น หนุมานกับนางเบญจกาย เป็นคนใจดีใจกว้างชอบช่วยเหลือห่วงใยคนรอบข้างแล้วแบกรับ มากมายหลายอย่าง ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ดูเขา เป็นคนที่ ดูเขาต้องการออกจากอุปสรรคปัญหาที่รวดเร็ว ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว อ้อนวอนแล้วเขาเป็นคนที่ มองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวาง เฉลียวฉลาด รู้จักการวางแผน เขาทำอะไรวางแผนล่วงหน้าก่อน การวางแผนคิดปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้เก่ง มีความอบอ้อมอารี ความอบอ้อม รู้จักการพูดจูงใจบุคคลอื่นได้เก่ง หรือทำงานเกี่ยวกับคำพูด การเจรจา มีความรับผิดชอบ ทำงานได้ทุกตำแหน่งหน้าที่ ทำได้ดีอย่างไม่มีที่ติ ทำงานที่หนักหน่วงละเอียด รอบคอบค่ะ ภาระหนักๆได้ การงานเขา การเงินเขา วิตกกังวล แต่เขามีเงินเข้ามาใช้จ่าย ขยันหาเงินเก่ง แล้วก็ใช้เงินเก่ง ขออภัยค่ะ ลดโฆษณา เงินเข้าออกรวดเร็ว แต่เขารู้จักใช้เงินหาเงินมาหมุนเวียนหาเงินเก่ง แล้วก็วิตกกังวล เป็นคนใจดีใจกว้าง แล้วหมดถูกหลอกถูกลวงการเงินได้ง่าย ใจดี แล้วความรัก การงาน ทำงานหนักหน่วงได้ การเงินหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง เงินหมดไป ด้วยภาระที่แบกรับ หรือวิตกกังวลกับการใช้จ่ายเงิน แต่ก็หาเงินมาใช้จ่ายได้ ตลอด ความรัก รักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขา รักที่อยู่ไกลอยู่ห่าง หรือตกหลุมรักคุณรวดเร็ว ความรักเขาดูยังจะไม่สมหวังดังที่คิด อยู่ไกลอยู่ห่าง ต้องคิดหาทางออก ต้องหาทางออกที่รวดเร็ว แล้วเขากำลังคิด ว่าจะทำอย่างไร เพราะเขารักคุณ แต่ก็ต้องไกลต้องห่าง สถานการณ์ความรักเขาเป็นอย่างไรอีก แหวนมั่น ความมุ่งมั่น เขามุ่งมั่นกับเรื่องความรัก มุ่งมั่น พัฒนา แล้วการรักแบบนิรันดร รัก ความสำเร็จสมหวัง เขามุ่งมั่นตั้งใจ จะทำให้ได้ แล้วเขาจะเข้ามา สร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ รักมั่นคง จริงใจ รักจริง พัฒนาตัวเขาคู่ ชีวิตคู่ เพื่อนร่วมจิตวิญญาณ ความเข้าใจ หุ้นส่วนชีวิต เข้าใจทางความรู้สึกรัก เป็นหุ้นส่วนคู่ชีวิต ความเข้าใจกัน รักที่ดีมาให้คุณ และเขาต้องการความรักที่ดี รักที่มั่นคงจริงใจ รักนิรันดร นี่ก็เป็นคู่ เลิฟรัก ความเสียสละ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเขารักตัวเขาเอง รักแบบ แล้วก็มอบความรักให้คุณ ความสมบูรณ์ของความรัก ความเสน่หา ความเข้าใจกัน ความมั่นคง แล้วนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วเขาก็ต้องการรักที่ดี นี่ก็รัก รักอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่ก็รักจริง ขออภัย การได้รับและการให้ เขาต้องการได้รับความรักที่มั่นคง แล้วก็ให้ความรักที่มั่นคงกับคุณ รักที่ดี ให้คุณมีความสุข เข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้กับคุณ ให้ความสุข ความรักที่ดี สถานการณ์ความรักเขา เขาต้องการรักมั่นคง รักที่ดี แล้วเขาก็จะ พัฒนาปรับปรุงรักที่มั่นคงด้วยตัวเขามั่นคง มาดูความรู้สึกเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ กับความรักนี้เขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร ทำอย่างไร ความรักที่ซับซ้อน รักที่ยังมีปัญหา มาแล้วก็ไป ไม่มั่นคง ไม่มั่นใจกับความรัก วนกลับมา แต่หัวใจเขาก็มีแต่คุณ กลับมาหาคุณ ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด ถึงอยู่ไกลอยู่ห่างเป็นอย่างไร หัวใจเขาก็มีแต่คุณ มีดีจึงไม่ง้อใคร เนี่ยเขาว่าเขาเป็นคนหล่อคนสวย เขามีดี เขาไม่เคยง้อใคร เขาจะง้อคุณ อันนี้ออกมา หัวใจว่างเปล่า หัวใจเขาไม่มีใคร เขารอให้คุณมาเติมเต็มความว่าง สถานการณ์ความรักความคิดเขา กับคุณกับความรัก แล้วเขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยดูดีมีเสน่ห์ คุณไม่ง้อเขา แต่เขาไปไหนไม่ได้ เขารักคุณ ความรู้สึก แล้วเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร อยากบอกคุณว่า วนกลับมา เขาไปไหนไม่ได้ เขากลับมาหาคุณ ถึงอยู่ไกลอยู่ห่าง หัวใจเขาก็มีแต่คุณ ถึงขัดแย้งกัน เขาก็มีคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ใด เขาก็จะกลับมาหาคุณ หัวใจเขาอยู่กับคุณ บ้านทรายทอง มีอุปสรรคมากมาย แต่เขาว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ นำความมั่นคงมาให้คุณ ความสมบูรณ์ ความสุข แล้วเขาว่าถึงมากด้วยอุปสรรค เขาก็จะอดทนต่อสู้ เอาชนะใจคุณ ให้คุณยอมรับเขา รักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาชอบกินชอบเที่ยว แล้วเขาว่าเขารักใครไม่ได้ ดูแลใครไม่ได้ เขาอยากดูแลคุณ หม่นมัว เขาบอกว่าเขายังวิตกกังวลเศร้า วิตกกังวล หม่นมัวหมองหม่น เขาไม่มีชีวิต ชีวิตไม่สดใส ใต้สำรับโลกใครโลกมัน คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง แต่เขาว่าเขาคิดถึงคุณ มีคุณ ความแตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง เขาคิดถึง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ บ้านทรายทอง ปัญหามากมาย เขาก็จะเอาชนะ แล้วความสำเร็จ ความมั่นคง ความยิ่งใหญ่ บ้านทรายทอง เขาจะทำอย่างไร กับความรักนี้ กับคุณ คิดจะทำอย่างไร แก้ไขปัญหาอย่างไร จะทำอย่างไรต่อไป เป็นคู่ คู่สร้างคู่สม เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่ที่ดีที่เหมาะสมร่วมกันสร้างครอบครัวมั่นคงร่ำรวยในอนาคต บ้านทรายทองนะความรักความมั่นคงความยิ่งใหญ่เหมือนบ้านทรายทอง ถึงมีปัญหามากมายเขาก็ไม่ยอมแพ้ รักที่มั่นคงยิ่งใหญ่ โลกนี้มีแค่เรา เขาต้องการให้โลกนี้มีแค่คุณกับเขา ถามใจตัวเองนะเขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับอุปสรรคปัญหาหรือแก้ไขปัญหาเอาชนะใจคุณ ฟ้าหลังฝน ชีวิตจะสดใสสวยงามหลังจากผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้ว เขามีกำลังใจมีความหวัง อดทนต่อสู้เอาชนะใจคุณ แล้วจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ อดทนอยู่ไกลอยู่ห่างหรือสร้างฐานะทำงาน เพราะเขาบ้านทรายทองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหน็ดเหนื่อย ถึงเหนื่อยเขาก็ไม่ยอมแพ้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะมีคุณ มาหาคุณ อดทนกับอุปสรรคปัญหา การงานการใช้ชีวิต แล้วเขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ ปรับตัวเข้าหาคุณ เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ เรามาดูว่า แล้วความรู้สึกเขาอย่างไรอีก ความรักความรู้สึกเขาคิดอย่างไรกับคุณ ทำอย่างไร คนที่เขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ ความรับผิดชอบ เขาบอกว่าเขาต้องดูแลครอบความต้องการ ต้องดูแล ทางการเงิน ความรู้สึก เขาอยากดูแลคุณ ดูแลทั้งการเงิน ความรู้สึก ความรัก ความอบอุ่น ความขัดแย้ง ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ว่าฉันรู้สึกอย่างไร ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณจะเข้าใจเขา ไม่สามารถแทนที่ได้ ไม่มีใครสามารถแทนที่คุณได้ ใต้สำรับ ฉันรู้สึกเหมือน ส่วนหนึ่งหายไป หากไม่มีคุณ หัวใจเขาอยู่กับคุณ นางฟ้าอยากบอกอะไร นางฟ้าจะบอกอะไรคุณ ในอนาคตอันใกล้ ความสมหวังในอนาคตอันใกล้ เขาจะเข้ามาสร้างความสดชื่นสดใสให้คุณ มีบางอย่างที่ดีกว่า การทำสมาธินำคำตอบมาให้ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะดีกว่านี้ ในอนาคตอันใกล้คุณจะรู้เข้าใจ แล้วความนิ่งคิดพิจารณาด้วยคุณหนักแน่นมีสมาธิ แล้วคุณก็รู้คำตอบคุณจะเข้าใจ ใต้สำรับ สถานการณ์จะดีขึ้นนะย้ำจะดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น